ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยมือไม่ว่างสวัสดี <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับดอกไม้อีกแล้วนะคะ จะบอกว่าเลิกงานแล้วก็เดินตามหาดอกไม้นะคะ เพราะว่าได้สัญญากับทุกคนไว้ว่า จะไปตามหาดอกไม้นะคะ จะไปตามหาดอกคาโมไมล์ที่เป็นของแท้มาให้ทุกคนดู เพราะว่าไอ้เจ้าคาโมไมล์ที่ไอเก็บมาปักแจกันน่ะ มันเป็นคาโมไมล์เขาเรียกคาโมไมล์ป่า เป็นคาโมไมล์ที่ไม่ใช่ของแท้อะค่ะ เพราะว่าเขาจะมีกลิ่นนะคะ คือเอาเรียกได้ว่าเขาอยู่กันคนละสปีชีส์กับคาโมไมล์ของจริงนะคะ แล้วกลิ่นก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ทีนี้หลายคนเนี่ยเคยเขียนบอกไอนะคะ หรือเราเคยอ่านในโซเชียลหรือตามหนังสือต่างๆนะคะ ก็เขาบอกว่าคาโมไมล์เนี่ยจะมีกลิ่นหอมนะคะ เป็นกลิ่นหอมแล้วก็ ในส่วนของผลิตภัณฑ์หลาย ๆ ผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาก็ได้เอาไอ้ตัวสารสกัดจากคาโมไมล์เนี่ยไปทำพวกเครื่องสำอางหรือว่า ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ มีมากมายหลายผลิตภัณฑ์ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือเอามาทำชาแล้วก็ดื่มนะคะ เป็นชาคาโมไมล์เพราะเห็นพี่ติ๋วหรือใครนี่แหละมาเขียนบอกว่าชาคาโมไมล์เนี่ยมันจะทำให้นอนหลับสบายแก้เครียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ถามว่าไอ้เจ้า คาโมไมล์ของป่าของเก๊ที่ไอเก็บมาครั้งที่แล้วที่ปักแจกันนะคะ ถามว่ามันมีพิษไหมมันไม่มีพิษนะคะ ไอได้เข้าไปศึกษาไปอ่านใน text นะคะ เป็นข้อความที่เป็น text ภาษาอังกฤษนะคะ จากทางฝั่งอเมริกาก็คือ ไอ้เจ้าคาโมไมล์ป่าเนี่ยเขาจะเรียกว่า
ตัวนี้เป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ของดอกคาโมไมล์ปลอมนะคะ เขาจะมี Family เดียวกันกับคาโมไมล์จริง แต่ว่า Genus แล้วก็ Species ต่างกันค่ะ
เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรอาจจะขึ้นไว้ให้นะคะ ตัวนี้มันก็จะมีสรรพคุณทางยาเช่นกัน แต่ว่าคือน้อยกว่าคาโมไมล์ของจริงนะคะ แล้วมันก็จะมีกลิ่นที่เป็นอโรมากลิ่นอโรมาที่เป็นกลิ่นแบบ จะว่าหอมก็ไม่หอม มันเป็นกลิ่นแปลกๆนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้เก็บมาเปรียบเทียบให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูทางฝั่งซ้ายมือนะคะ ถ้าเราดูผิวเผินเนี่ยเราก็จะบอกว่าตัวนี้คือคาโมไมล์ นะคะ มันก็คาโมไมล์นั่นแหละ แต่มันเป็นคาโมไมล์ที่ไม่ได้มีกลิ่นหอมนะคะ ตัวนี้นะคะ ให้ทุกคนดูที่ไอ้ปุ่มเหลืองๆนะคะ ปุ่มเหลืองๆ มันจะเป็นนูนๆป้านๆนะคะ นูนๆป้านๆนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะใหญ่ๆหน่อยเนาะ ลักษณะของใบก็คล้ายๆผักชีลาวนะคะ ทีนี้มาดูตัวนี้ ตัวนี้คือกลีบเขาร่วงไปแล้ว ตอนไอเก็บมาเนี่ย คือมันร่วงไปแล้วอะค่ะ มันร่วงไปแล้ว คือไอไม่สามารถที่จะหาตัวที่มันยังบานอยู่ได้เลย แล้วมันเกิดแทรกกันอยู่นะคะ มันเกิดอยู่ในแผงเดียวกันเลย แต่ว่ามันมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ
ส่วนภาพนี้นะคะเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ของดอกคาโมไมล์ของแท้นะคะ ก็จะมี genus แล้วก็ species ที่แตกต่างจากตัวของปลอมอะค่ะ
อยากให้ทุกคนดูกระจุกเล็กๆนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไอเอาตัวนี้ไว้ฟึบ ดูความแตกต่างของหัวเหลืองๆก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ คือไอ้ตัวเนี้ย ลักษณะของเขาคือจะเป็นหัวโด่งขึ้นมาเลยค่ะ โด่งแบบ ทุกคน ดูไปมันก็คล้ายๆหัวพี่ขุนนะ หน้าผากพี่ขุนก็จะโหนกๆแล้วก็นูนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ส่วนอีตัวนี้ ส่วนอีตัวที่เป็นของเก๊เนี่ย มันก็จะเหมือนหน้าผากไก่ที่แบบกว้างๆแบนๆ <laughs> ส่วนหน้าผากพี่ขุนก็จะเป็นสูงๆสูงๆโหนกๆแบบนี้นะคะ <laughs> เนี่ยทุกคนดู นี่คือความแตกต่างนะ นี่คือความแตกต่าง ของดอกไม้ ชนิดนี้แต่คนละสปีชีส์นะคะ ให้ทุกคนดู ให้ดูตัวสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวไอจะปรับกล้องลงดีกว่า ไม่ต้องดูหน้าไอเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มาจ้ะ เปรียบเทียบให้เห็น ลักษณะ ที่ต่างกันนะคะ ทางขวามือนะคะคือคาโมไมล์ที่เป็นคาโมไมล์จริงๆที่มีกลิ่นหอมนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่ไอ มีขวามือ ส่วนตัวนี้คือคาโมไมล์ป่าที่เป็นคาโมไมล์ที่ ไม่ได้มีกลิ่นนะคะ ลักษณะของหัวสีเหลืองเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ นะนี่คือวิธีสังเกตง่ายๆนะคะ เวลาทุกคนไปเก็บดอกคาโมไมล์เพื่อที่จะมาทำชาเนาะ ทีนี้เดี๋ยวไอจะแกะให้ดูนะคะ ความแตกต่างของเขาอีกตัวหนึ่งนะคะ กลิ่นก็จะต่างกันนะคะ กลิ่นของคาโมไมล์ของจริงนี่คือจะหอมอะทุกคนหอมแล้วแบบ จะเป็นหอมอ่อนๆหอมเย็นๆน่ะเอาไอก็จะเด็ดเขา แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ขวามือจะมีกลิ่นหอม หอมนะคะ กลิ่นหอมชัดเจนนะคะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นอีกแบบหนึ่งอ่ะ อธิบายไม่ถูกนะคะ แต่ก็คือไม่ได้เหม็นนะคะ โอ๊ยตายละแมลงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวไอจะแกะ นะคะ จะแกะเข้าไปให้ดูว่าความแตกต่างเวลาเราแกะเนี่ยเวลาเราแกะเข้าไปดูข้างในนะคะเป็น อยู่ข้างในเกสรสีเหลืองเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวไอจะแกะตัว ที่เป็น <coughs> คาโมไมล์เกให้ดูก่อนนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนดูแค่ฐานดอก ฐานดอกก็จะเป็น มันก็จะเห็นเลยว่าเป็นป้านๆนะคะ เป็นป้านๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะแกะเข้าไปนะคะ พอเวลาเราแกะเข้าไปนะคะ มันจะเป็นแน่นๆตรงนี้ ข้างในนี้นะคะ เวลาเราบิฐานดอกนะคะ เขาเรียกฐานดอกเนาะ ตรงนี้ มันจะตันค่ะ ตัวนี้ต้องขอบคุณเล็กมัทนาชาแนลที่ให้ข้อมูลมานะคะ ว่าเฮ้ยมันมีคู่เหมือน ไอ้ก็เลยได้เข้าไปอ่านไปศึกษาข้อมูลมาเมื่อคืนนี้นะคะ เนี่ยค่ะทุกคน ตัวนี้คือไอ้แกะฐานดอก เข้าไปก็จะเห็นว่าฐานดอกนี้จะตันนะคะ เห็นไหม มันจะเป็น <coughs> เนื้ออยู่ตรงนี้ค่ะ จะเป็นเนื้อตันๆเลยนะคะ มันชัดเจนไหมคะทุกคนคะ เป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือ ข้างในเขานะคะ ส่วนของแท้นะคะ มาดูคาโมไมล์ของแท้ อาจจะ ลิเอากลีบออกนะคะ เหมือนหัวไมโครโฟนนะคะ เนี่ย ทุกคนจะเห็น กลิ่นหอม เนี่ยค่ะ ลักษณะของเขา นะ ทีนี้อาจจะลองผ่าเข้าไปดูนะคะ ข้างในจะรู้สึกว่ามันเป็นกลวงๆนะทุกคน รู้สึกได้เลยอะ ไอบิจนทุกคนมองไม่เห็นละ นี่ไง ทุกคนเห็นยัง มันจะเป็นกลวงๆอะค่ะ <laughs> ตัวนี้เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย ต้องแกะดอกใหม่ให้ดู เนี่ยค่ะทุกคน มันจะเป็นกลวงอะค่ะ อันนี้มันไม่ชัดแล้วเพราะไอบิมันจนเละ เดี๋ยวนะคะ เอาดอกใหม่เนาะ เอาดอกใหม่เนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนรอก่อน เดี๋ยวไอเอาอีกดอกนึง เอาเลือกเอาดอกที่มันใหญ่นิดนึงทั้งฝั่งนี้ เหนียวมาก เพราะว่าตัวนี้มันดอกใบร่วง กลีบร่วงหมดแล้ว ก็คือเหมือนประมาณว่ามันแก่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ มาดูตัวนี้ได้จะแกะให้ดูเนาะ เนี่ยแค่เอาเกสรออกอะ ทุกคนก็จะเห็นเลยว่า โอ้กลิ่นหอมมากเลย เสียดายเนี่ยไอควรจะเอาไปตากทำชา แต่เรามาบี้เล่น เนี่ยค่ะทุกคนแกะเข้าไปข้างในมันก็เริ่มเห็นแล้วว่ามันไม่เหมือนกันนะคะ ไอตัวท่อตัวเนี้ยมันจะนิ่มๆ มันจะนิ่มๆนะคะ พอเราฉีกเข้าไปปุ๊บ ฉีกเข้าไป เห็นไหมคะ มันจะเป็นกลวงค่ะอยู่ข้างในเห็นไหม ทุกคนนะอยากให้ทุกคนเห็นน่ะ มันยากอ่ะ มันเล็ก มันเล็กมาก ทุกคนเห็นไหมว่ามันต่างกัน เห็นใช่ไหมคะว่ามันต่างกัน คือข้างในเนี่ยมันฐานดอกมันจะกลวงเลยเห็นไหมคะที่ไอผ่าออก มันจะกลวงเลยค่ะ ข้างในมันจะกลวง ถ้าเปรียบเทียบกับตัวนี้ มันก็จะแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะกลวง ขวามือนี้จะกลวง ตัวนี้ก็จะแน่นๆ นี่แหละค่ะคือความแตกต่าง เนาะ แล้วกลิ่นเนี่ยชัดเจนมาก กลิ่นชัดเจนมาก ดอกคาโมไมล์ของแท้กลิ่นจะหอมค่ะ หอม หอมโดยอธิบายไม่ถูกว่ามันหอมแบบไหน นะคะ โอเค เดี๋ยวไอจะลองไปศึกษาอ่านดูวิธีการทำชานะคะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถึงมันจะค่อนข้างที่จะแก่แล้ว แต่ไอคิดว่าน่าจะเอาส่วนนี้ไปทำชาได้เช่นกันนะคะ ไอเก็บมาต้นสองต้นนะคะ จริงๆมันมีเยอะกว่านั้น แต่ว่าพอดีฝนมันตกไง ไอก็รีบนะคะ ไอก็รีบ เนี่ยค่ะ ไอเก็บมาทั้งยวงเลยนะคะ เขาก็แก่แล้วนะคะ นี่คือคาโมไมล์ของแท้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะใช้การได้ไหมนะ ใช้การได้หรือเปล่า ตัวนี้เห็นมีกลีบด้วยค่ะ ตัวนี้น่าจะไปตากได้ โอเค ทุกคนงั้นขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆที่ไอไปตามหามาให้ทุกคนได้รับทราบนะคะ สวัสดีค่ะ